นี่ใครอะเฟิร์นคุณไม่แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเลยเหรอ
พี่อ้นเอาอะไรไหมคะ
เธอไม่รู้เหรอว่าเราชอบกินอะไร
ไม่เผื่อพี่อ้นอยากกินอย่างอื่นไง
พี่ว่าจะเก็บเงินซื้ออยู่อ่ะแต่พี่เสียดายตังค์
งั้นซื้อให้เอาไหม
เฮ้ยจริงดิ
ไปเล่นน้ำกันไหมคะ
ร้อนโอ้โหดูแดดดิให้พี่ไปเล่นเนี่ยนะ
ตอนทำผมให้เฟิร์นพี่เห็นเขาแอบจับมือเบสด้วย
เออหนูเห็นแล้วเออ
เห็นใช่ปะ เมื่อกี้ว่าใครนะคะ
ครับพี่
เมื่อกี้ว่าใครนะ เอ ที เอ็ม อะไรอะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะอ้าวหมอนาย เมษา เมษาสวัสดีอ๋อเมษาสวัสดี นี่ใครอะเฟิร์น
ไม่มีบ้านรังสิตมันลา
เอ้ยใครยังอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่เคยพามาเลยนะคนแรกเลยนะเนี่ยเขินปะเนี่ย
แล้วแฟนคุณอะที่เขาแบบ
ไม่มีผมโสด คุณไม่แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยเหรอ
นั่งเงียบตั้งแต่มา
ประกาศหน้าห้องเร็วไปหน้าห้องเรียนเร็ว
อันนี้คนที่เท่าไหร่อ่ะคนที่เท่าไหร่อ่ะ
ทำไมหน้าแดงอย่างนั้น
บัตรออนมา
อ๋อ
พี่โอนพี่โอน
พี่อ้นเหรอพี่อ้นเหรอ
พี่โอนค่ะ
เอ้ยพี่อ้นค่ะสวัสดี โอ้ ร้ายนะเราอ่ะคือปกติอ่ะมีประมาณล้านกว่าคนไง
ไม่มีก็หนูถามไงคนนี้คนที่เท่าไหร่
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ใช่อันนี้คนเดียว
นี่ก่อนคนนึงเป็นคนเฟซบุ๊กคนนึงไลน์คนนึงเหงาเนี่ย
หึงวะเนี่ยหึงวะเนี่ย เราเล่นเราเล่นแซวเล่นแซวเล่นคุณนั่งนี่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 ที่คุณอยู่นี่สนุกละวันนี้ ไปออกกันเถอะได้ยังครบยังฮะครบแล้ว อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะสุดหล่อของหนูใช่ป่ะคนนี้อ๋อ
ได้ตลอดเลย
ป่ะ แฟนเฟิร์นนี่เคยเจอป่ะมันไม่เคยเปิดให้ดูเลย
ไม่เคยเห็นแต่หนูรู้ว่าน้องคุยกับคนนี้มานาน
คนเดียวเหรอ
น่าจะคุยคนเดียวมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็มีมาปรึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่หนูดูทรงว่าไม่ไม่น่าใช่หรอกพี่
ทำไมอ่ะ
ทรงแปลกๆว่าพี่ว่า
เฮ้ย
หรือหรือว่าเราอย่าตัดสินคนที่หน้าตา
ยังไม่รู้ ใช่เราเพิ่งอย่าไปตัดสินเขา
คนคุยเฟิร์นแต่ละคนอ่ะไม่ใช่แบบนี้
จริงเหรอ
เออ
ที่ไม่เคยเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนจริงๆสักคนเลย
ก็เซลไปอย่างนั้นแหละมีแฟนหลายคนเลยมันอ่ะไม่มีจริง อาจจะคุยจริงแต่แบบมันไม่ได้จริงจัง
คุยเยอะเฉยๆใช่ไหมมันชอบคุยอ๋อเขาอาจจะมั่นใจแล้วแหละถึงพามาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพราะ
ใช่
<laughs> ไม่แน่คุณ
ไม่ก็งงอยู่ดีไม่รู้คือพี่ทิมบอกว่าให้พาแฟนมาเที่ยวกัน
เขาอาจจะดูแลเฟิร์นดีก็ได้ไม่งั้นเฟิร์นมันไม่คบหรอกจริงปะล่ะ
ไม่เดี๋ยวสามสี่เดือนเองนะพี่
คบมาสามสี่เดือนแล้วปกติเขาไม่ไอ้นี่จริงๆนะไม่พามาจริงๆนะพี่ว่าเขามั่นใจ
เออก็ ใครพร้อมแล้วเปลี่ยนชุดเตรียมลงน้ำเลยนะจ๊ะน้อนๆทั้งหลาย
ค่
น้ำ
น้ำไปไหมเดี๋ยวหนูไปซื้อให้
ไม่เอาร้อนอ่ะ
ไม่พี่อยากกินน้ำอะไรพี่ก็ไปดูว่าหนูไปซื้อกับหนูไง
ดูอากาศดิอากาศไม่โคตรร้อนเลยให้พี่ไปเนี่ยนะหนูไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ไปกินก็ได้
ไม่ไม่เราพี่จะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปซื้อให้พี่พี่เอาน้ำอะไร เอาโค้กนะ มีใครเอาน้ำอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไปซื้อน้ำ พี่ไปเปลี่ยนชุดพร้อมเลยไหม ไปเปลี่ยนชุดพร้อมหนูเลยไหม ใช่ไม่ไปเปลี่ยนเหรอ
ไม่ได้เตรียมชุดไว้เลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนก็ได้
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ไปหาร้านน้ำหาไม่เจอ
ไปเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวพี่เฝ้าของให้ ไม่หรอก ได้ไหมค่ะเหลืออะไรไหมเฟิร์น
ไม่ค่ะ
โอเคนะ
พี่ไม่ไปเปลี่ยนชุดเหรอคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เฝ้าของให้ก่อน นี่ไงมากันแล้ว แปลกๆป่ะก๊อฟเขาทะเลาะกันเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เห็นเหมือนกับงอนๆไม่ไม่ค่อยสนใจเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจอะพี่
งอนใช่ปะ เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้แฟนเฟิร์นเถียงกับเฟิร์นแบบว่าเราจะกินน้ำอะไรไม่รู้อะ
จริงเหรอ
เออถามก๊อฟดิ
ใช่
หันไปแล้วงงอะ
หน้าอย่างนั้นเนี่ยนะ
ใช่เขาวีนเขาวีนวีนแบบไม่รู้ร้อนร้อนมั้ง
เอออาจจะเอาแล้วตอนนี้เขาไปไหนกันละไปเปลี่ยน
ใช่ไปเปลี่ยนชุดแต่เฟิร์นตามใจมากนะ
จริงเหรอ
เออ
ไม่เหมือนนะเฟิร์นไม่เหมือนนะ
ไอเฟิร์นตามใจเมื่อกี้บอกโอ้เดินไปซื้อให้เลย
ออกซื้อมาแล้วด้วย
ไม่รู้อ่ะเห็นเดินไป
น่าจะหาไม่ได้มั้งพี่หาน้ำไม่ได้มั้งเห็นเมื่อกี้เดินมาบ่น
ปกติไปกับแฟนก๊อฟซื้อให้หรือให้แฟนซื้อ ใช่ป่ะไอเองอ่ะ
<laughs> ก็ต้องเป็นผู้ชายซื้อดิ
ใช่
<laughs> นั่นดิ <laughs> นั่นดิงงวะล่ะแต่ละคู่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
แล้วเขาอายุมากกว่าด้วยใช่ปะ
ใช่เห็นเรียกพี่ เฟิร์นเรียกพี่
แปลกๆก็แปลกๆละ
ไม่แปลกโอ้ชอบคนอายุเยอะกว่าไม่แปลก
ไม่มันไม่ได้แปลกที่ว่าชอบคนอายุเยอะกว่าเว้ย
ทำไมอะ
แปลกที่ว่าคนอายุน้อยกว่าดูแลคนอายุเยอะกว่า
ไม่หรอกเขาอาจจะนอยนอยแบบร้อนหรืออะไรหรือเปล่าแบบงอนงอนอะไรกันมาหรือเปล่าเฟิร์นมันอาจจะแค่ง้อไงอากาศร้อนคนจะเป็นบ้า
มันก็ต้องนอยประมาณสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีอ่ะเพราะประเทศไทยมันก็อากาศอย่างนี้นะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
งอทุกวันนี้ไม่ไหวเด้อ
รอคู่นั้น
เก่งวันนี้มึงก็เป็นแฟนไมลีนแล้วกัน
<laughs>
อ้าวแล้ว หิวหิว
ยังไม่ทันเล่นเลยคุณกินแล้วเหรอ
เที่ยงแล้วคุณ
เหรอคุณจะกินก่อนหรือคุณจะเล่นก่อนนะ
สองนาทีมีใครหิวบ้างยกมือขึ้น นี่ไง
<laughs>
อะไรคะเราไปหาอะไรกินกันแล้ว
เปล่า ใช่
พี่อ้นเอาอะไรไหมคะ
เธอไม่รู้เหรอว่าเราชอบกินอะไร
ไม่เผื่อพี่อ้นอยากกินอย่างอื่นไงแบบมีฮอทดอกมีชา มีอะไรอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟราย
มันมีอะไรบ้างอ่ะไม่ไม่ดูก่อนเหรอมันมีอะไรบ้าง
ไปเพิ่นได้ยัง
รายการ เขาลมณ์ไม่ดีเหรอ
ใช่ไม่ไม่รู้เพื่อนถามเขาว่าอยากกินอะไรเขาก็แบบว่าอ่ะหนูไม่รู้หรอว่าพี่ชอบกินอะไร
ทำไมอ่ะ ปกติแบบนี้ป่ะเนี่ยหรือว่าวันนี้นอยกัน
เขาน่าจะน้อยๆมั้งคะ
เอ้า
ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ปกติดีครับ
วันนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วพี่คุยกับพี่เฟิร์นได้กี่เดือนแล้วพี่
ถามทำไมอะครับ
อ๋ออ๋อ ผมถามเฉยๆครับพี่แบบเผื่อแบบอยากรู้เฉยๆครับ
อืมอยากรู้คืออะไร ผมขอไม่พูดดีกว่า
กินอะไรกันฮะ ไปสั่งก่อนไป
ได้ครับ
แต่เราน่าจะต้องอยู่นี่กินอะไรอะ
อ่าผมสั่งแฮมเบอร์เกอร์ไปครับ
แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมบอกเฟิร์นใช่ไหมบอกเฟิร์นไป
ใช่ครับบอกเฟิร์น
รู้จักเฟิร์นนานยังคะ
อ๋อประมาณสองเดือนครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
แล้วเฟิร์นทำงานที่นี่นานยังครับ
โอ้หลายปีแล้วนะคะชอบชอบตรงไหนชอบเฟิร์นตรงไหน
ยิ้มน่ารัก
อ๋อยิ้มน่ารัก
อ่าไม่รู้นะว่าที่บริษัทเป็นยังไงแต่น้องเขาอ้อนมากตอนตอนอยู่บ้าน
น่ารักตัวเล็กตัวน้อย
อืมแล้วพี่ทับทิมมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีด้วยน้องอีกคนนึงอ่ะ
น้องไหนคะ
น่าจะไล่ๆเดียวกับผมมั้งผมสั้นๆชื่ออะไรล่ะครับ
อ๋อเบสหรือเปล่า
ผู้หญิงผู้หญิง
ใช่ผมสั้นใช่ไหม
อ่าชื่อเบสใช่ไหม
ใช่ชื่อเบส
อืมเขาอายุเท่าไหร่ครับ
เบสเท่าไหร่อะเก่ง ยี่สิบสอง
อืมเบสยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ใช่
ทำไมไปนานจังเลยอะ
ข้าวกำลังมาน้องเฟิร์นสั่งให้แล้วแหละเบอร์เกอร์มั้ง
สั่งเบอร์เกอร์ใช่ไหม
นี่ซื้อให้พี่ทิม เอาน้ำอะไรคะที่อื่นได้ไหม
ฮีโร่มีไหมคะคุณได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ
เอา
นั่งนั่งนั่ง
ทำไมเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะ
เบอร์เกอร์พี่อ้นยังไม่ได้เดี๋ยวหนูไปเอามาให้กินอันนี้รอไหม
อ๋อไม่ไม่พี่พี่ไม่ชอบกิน
อร่อยนะอร่อยไหมคะพี่ทิม
อร่อย
ไหมชิมไหม
อ๋อทำไมมันช้าจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว เขาบอกว่าอีกสิบนาทีครับ
สี่สิบนาที
สิบนาทีสิบนาทีใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ๋อสิบนาที ทำไมอ่ะทำไมมันต้องสิบนาทีด้วยเห็นคนเขาก็ต่อแถวต่อแถวทำไมไม่ได้เหรอแถวมันยาวเหรอ
ยังเลย ใช่เขาบอกว่าเขาทำก่อน
สั่งอะไรพี่
สั่งเบอร์เกอร์ไก่
พี่ไม่ได้ชอบกินไก่นะไม่รู้เหรอว่าพี่ชอบกินอะไร
ไม่ก็เผื่อพี่อยากกินอย่างอื่นไง นี่กันเร็ว อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
แซ่บบ่
ร้อน
ยิ่งกินยิ่งละอุ
พี่อ้นทำอะไรอ่ะ
เฟิร์นพี่บอกกี่ครั้งแล้วนะเว้ยว่าอย่าดูโทรศัพท์พี่
ไม่หนูอยากดูเฉยพี่เล่นอะไรอยู่ไง
พี่ว่าเราคุยกันแล้วนะเว้ยทำไมทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะ
หนูไม่น่ารักตรงไหน
พี่มีพื้นที่ส่วนตัวของพี่นะเว้ยพี่ก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเฟิร์น พี่ให้อิสระเฟิร์นนะเว้ยทำไมเฟิร์นให้อิสระพี่ไม่ได้หรอทำไมต้องมา
ไม่หนูแค่อยากดูเฉยว่าพี่เล่นอะไรอยู่ไงพี่อยู่กับหนูตอนนี้ไง
พี่ก็แค่ทำงานอยู่แค่นั้นเองทำไมอ่ะพี่ทำงานไม่ได้หรอพี่ขอ
ไม่ก็ทำได้แต่วันนี้เรามาเที่ยวกันไง
อยากอยากจะเปิดก็เปิดเลย ตามสบายเลย
แล้วหนูขอโทษหนูไม่ดูแล้วพี่เล่นเลยไม่เป็นไร
เปล่าไปเติมเขาก็น่าจะให้เติม
เฟิร์นดูนี่นี่
ครับ อันนี้เหรอ
สวยปะ
สวยนะเหมาะกับพี่เลยอะ
พี่ว่าจะเก็บเงินซื้ออยู่อ่ะอืมแต่พี่เสียดายตังค์นี่พี่ชอบคู่สีดำสวยปะ
ขอถ่ายรูปไหมหน่อยหนูซื้อให้เอาไหม
เอาดีๆ
ใช่เอาซื้อให้เอาไหม
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย น่ารักกันเนี่ย วันนี้อยากกินอะไร
ไม่อยากกินอะไรแล้ว
เดี๋ยวมื้อเย็นเดี๋ยวมื้อเย็นเราไปด้วยกัน
โอเค
โอเค หายโกรธละ
หนูไปเอาโบเกอร์ให้ก่อน
โอเคครับ
ดูแลดีจริง ที่รักไม่เห็นดูแลเลยเขาอย่างนี้เลยข้าวก็ไม่ป้อน
ขอคำเล็กๆหน่อย
คำว่ารักแฟนได้ไหม
ก็พูดไป
ไม่ได้เนื้อเลยได้แต่ขนมปัง
ขนมปัง
อร่อยมาก
เฮ้ยมันงอกขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วว่ะแป้งมา
กินเยอะๆไม่เอาอ่ะ
พี่กินกับหนูไหมล่ะแบ่งแบ่งกับหนู
กินไม่เป็น
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นข้างบนกัน
พี่เฟิร์นขอมัดผมแป๊บนึงเบสมัดผมให้พี่หน่อยได้ไหมรอเฟิร์นแป๊บนึง้
ได
พี่แป้งไปอื้อ
ได้ประมาณแปดคนเองเฟิร์นไม่เป็นไรรอได้
แป๊บเดียว
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
น่ารักนะเนี่ย ทำไมสตูนี้มีแต่คนน่ารัก
น่ารักหมดแหละคนน่ารัก
เฮ้ยอะไรติดผมอะ
มีด้วยเหรอ
ไปเสร็จยัง โก
ไม่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับพี่
พี่อ้นไปเล่นน้ำกัน
แป๊บนึงพี่ลืมโทรศัพท์
ไม่เดี๋ยวเล่นน้ำไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ไหมจะไปเอาเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวหนูเคลียร์ของแป๊บนึงพี่เดี๋ยวหนูก็ไปละ อ๋อ เฮ้ยไปแล้วเมษาตุ้ม ไปดิ
พี่อ้นนั่งไหมไปเล่นน้ำกันไปเล่นน้ำกันไหมคะไป
ไม่เอาร้อน
เร็ว ไม่นิดเดียวเองไปเล่นกับเฟิร์น
ร้อนโอ้โหดูแดดดิให้พี่ไปเล่นเนี่ยนะ
ใช่วันนี้เรามาสวนน้ำไงไปไหมคะ
ไปไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
ตามไปนะ
ไม่ลงเหรอคะ อ๋อ
น่ารักเนาะ
ฮะ ผู้หญิง
ชอบชอบชอบมอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
พี่พี่ไม่ไปเล่นเลย
อ๋อไม่ค่ะวันนี้พอดีเป็นเมน <laughs> ชวนน้องเฟิร์นไปเล่นก็ได้นะคะ อ๋อได้ค่ะ
ไปเล่นน้ำกัน
เขาชี้ให้พี่ดูสาวเว้ยบอกว่าสาวน่ารักเนาะเขาบอกว่าเขาชอบดูผู้หญิงน่ารักอยู่แล้ว
อ้าวแล้วพี่เฟิร์นรู้
ไม่รู้ ปกติเรามองผู้หญิงปะ
ไม่ไม่ถ้าผมมีแฟนแล้วผมไม่
ไหมเห็นไหมเห็นไหมไอเบสบอกว่าเขาไปขอเฟซไอเบส
อะไร จริงเหรอ ไม่เมื่อกี้ตอนทำผมให้เฟิร์นพี่เห็นเขาแอบจับมือเบสด้วย
เออ เออหนูเห็นแล้วเออหนูไปเดินไปขี้มาไอเบสบอกว่าเมื่อกี้พี่เขามาขอเฟซหนูถามว่ามีเฟซไหมไม่มีขนาดเบสมากับเมษาเนี่ย
เห็นใช่ปะ นั่นสิ ไม่เขาถามตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องผู้หญิงผมสั้นนะมีแฟนไหมน่ารักชื่ออะไร
ถามใคร ถามใคร
ถามพี่
เอ้า
ตั้งแต่แรกเลยที่แบบว่าไปซื้อข้าวกันอะ
เอ้าแล้วเฟิร์นอะ
นั่นสิพี่ก็ไม่รู้
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าทรงไม่ได้พี่ทีปกติ
ผู้ชายดูผู้ชายรู้พี่
เห็นปะ
เพราะว่าน่าจะไม่ดี
ใช่ไหม
ไม่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เฟิร์นจะซื้อของให้เขาอีกอะ
เออหนูได้ยินอยู่ซื้อให้ไหมซื้อให้ไหมซื้ออะไรปัจจุบันยังกินข้าวห้าสิบบาทอยู่เลยไอ้เฟิร์น
ไอ้เฟิร์นมันไม่มันประหยัดจะตาย
เออมันอยากจะตายซื้ออะไรอีกวะซื้ออะไรคิดแล้วคิดอีกไอ้เฟิร์น
ตอนแรกไม่ยอมไป
เออหนูก็ว่าทำไมเขาไม่มาสักทีลีลาอะไร
แล้วเขาก็เหยียบมานั่งข้างๆพี่แล้วมาคุย
ว่า
ชวนดูสาวไง แล้วพอพี่มองเขาแปลกๆเขาก็เลยบอกเหมือนเฟิร์นไง ผมชอบมองแบบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย เอาผมถามก๊อฟว่าแบบปกติก๊อฟมองแล้วก็บอกก็ไม่มอง
บ้ามึง
ฮะ
มึงก็มองมึงก็มองก๊อฟแต่มึงแค่แบบไม่บอกตรงๆไง
ไม่แต่ผมว่าถ้ามากับแฟนอะไม่น่ามอง
คือพี่ทิมเป็นพี่เฟิร์นเป็นแบบนี่เราเป็นเป็นแบบคนในครอบครัวแล้วยังมากล้าพูดอย่างนี้มันเกิน
นั่นสิ โอ้แล้วทำไมถึงกล้ามาบอกพี่ว่าพี่งง
หนูบอกแล้วมันไม่ใช่เราต้องเตือนเฟิร์นแล้วพี่แต่จริงเฟิร์นเขาก็น่าจะฟังนะเฟิร์นเขาก็น่าจะฟัง
เขาจะฟังวะ ผมกลัวเขาหาว่ายุ่งอะ
ดูดูพี่ดูขนาดพี่เฟิร์นขึ้นเขายังไม่เอามือมารับพี่เฟิร์น
แต่เฟิร์นยิ่งลื่นๆอยู่ด้วย
เขาเล่นอะไรกันอ่ะ เฮ้ยแฟนหนูไปแล้วอยู่ตรงสุดนู้นเลย
<laughs> กำลังจะมาแล้วว่ะ
ใครมาคนที่หนึ่ง
อุ้ย หมอนายปะใครอะติดกลางทางน่ะติดอยู่น่ะ
ไอเบสเหรอ ไอเมษา
เมษา
พี่ดิมไม่ไปเล่นน้ำกันเหรอคะ
ไม่วันนี้เป็นเมนแล้วแฟนคุณไปไหนแล้ว
เล่นน้ำกับน้องๆอยู่นะเล่นกับเบส
หรอ คุณไปรู้จักมาจากไหนนะ
เล่นเกมกันฮะ
อ๋อ กี่เดือนแล้ว
สองกว่า
หรอแล้วคบมาแล้วนิสัยเป็นไงบ้าง
ๆก็ดีนะคะพี่ทิมเพราะน่ารักอ่ะ
น่ารักกับเฟิร์นอยู่ใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกๆใช่ไหมเฟิร์น
ไม่มีนะคะทำไมคะ
ไม่รู้จะพูดยังไงวะ เดี๋ยวหาว่าเสียมบ้านแตกอีก
ถ้าทำไมอ่ะทำไมพี่ดิมบอกอย่างนั้นนะคะ
ปกติเวลาแบบว่า ถ้าสมมติแบบมาเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติแบบเขามองสาวอย่างเงี้ยเฟิร์นซีเรียสปะ
ก็ปกตินะพี่ดิมไม่ผู้ชายมันต้องมองผู้หญิงอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อแต่เฟิร์นไม่ซีเรียส
ใช่ไม่ได้ซีเรียส
พี่กำลังคุยกับเฟิร์นเรื่อง
ใช่เหรอ
แฟนแฟนเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นไม่ได้ซีเรียสถ้าสมมติแบบเขามองสาวไงไม่แต่ประเด็นคือ
แต่นี่เขาไปขอเฟซเบนนะ
ขอด้วยเหรอ
จับมือด้วย
เขาอาจจะแบบแค่อยากรู้จักเฉยๆไงเฟิร์นเฟิร์นก็เล่าเรื่องแบบเรื่องน้องที่สตูให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
แต่จับมือน่าจะไม่ปกตินะ <laughs> เฟิร์นเห็นปะ
ไม่เห็นเหรอ
ตอนมัดผม
ไม่ได้ตั้งใจจับหรือเปล่าเขาจะช่วยน้องเบสมัดผมหรือเปล่าคะ
จับมือเบสแล้วก็ออก
ไม่น่าใช่
ไม่ถ้าขอเฟซเบสก็ขอต่อหน้าทุกคนก็ได้ อันนี้คือไปขอส่วนตัวนะ
เมื่อกี้เขาเล่นกับพวกแบบแก๊งผู้ชายปะ
แต่เขาก็เข้ากับเพื่อนเฟิร์นได้นะแบบผู้ชายอะไรเงี้ยเข้าได้หมดเลย
แต่ก็ อืมก็ไม่อะไรเฟิร์นก็คบไปนั่นแหละแต่ว่าแค่ระวังโดนหลอกอะไรอย่างงี้เฉย
เขาไม่น่าหลอกเฟิร์นนะคะพี่ทิม
ๆก็เข้าใจนะแบบว่าแบบบางคู่อาจจะซีเรียสเรื่องเราเราอาจจะซีเรียสไงแบบว่าสมมติถ้าสมมติแบบแฟนไปแบบว่ามองสาวไปจับมือผู้หญิงที่ใกล้ชิดกับเราอะไรเงี้ยอาจจะซีเรียสแต่ถ้าสมมติเฟิร์นไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่พี่แค่บอกเฉยๆว่าเออเขามีพฤติกรรมอะไรอย่างนี้นะถ้าเฟิร์นรับได้อะมันก็ไม่แปลกมันก็ไม่ติด แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปย์ไลน์นะใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่เปย์เฟิร์นไม่ได้เปย์สักหน่อย
ไม่เป็นเลยเมื่อกี้ซื้อของให้เขาอยู่เลยเฟิร์น
ซื้ออะไรมันไม่ได้ซื้อ
ซื้อได้ไม่ติดหรอกถ้าแบบสมมติแบบว่าวันพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีก็ถ้าค่ากินอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าแฟร์ๆก็หารกันอะไรเงี้ยเฟิร์นไม่เป็นไรแค่
แค่เขาอยากกินมันก็ซื้อให้กินเฉยๆไม่ได้เสียอะไรมาก
มันแรกๆมันไม่เป็นไรไงแต่ถ้าสมมติมันตลอดไปเฟิร์นจะรู้สึกว่ามันแบบว่าโดนเอาเปรียบไงเดี๋ยวเขาจะแบบว่าอยู่กับเราเพราะของ
อืม
อืม ให้อยู่ด้วยความแบบรักความน่ารักของกันและกันไปก่อนอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ทิมเขาน่าจะรักเฟิร์นแหละเฟิร์นก็รักเขาด้วยแหละ
รักรักแหละ
หรอ เออ อยู่ไหนวะเฮ้ยร้านเดิมเหรอเฮ้ยน้องพลอยมาปะ เออรอแป๊บนึงรอเงินจากอีตู้ เอ ที เอ็ม ก่อน แม่งหลอกง่ายชิบหายเลยวะเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง พวกมึงไม่ต้องออกหรอกเดี๋ยวจัดให้ เออเจอกันเจอกัน
เมื่อกี้ว่าใครนะคะ
ครับพี่
เมื่อกี้ว่าใครนะ เอ ที เอ็ม อะไรอะ
อ๋อเปล่าผมคุยกับเพื่อนพี่ทำ
เราคุยกับเพื่อนเรื่องใครนะคะ
ผมคุยกับเพื่อนเรื่องที่ผมจะไป ผมจะไป meeting ต่อครับผมทำไมเหรอครับพี่
เห็นบอกว่าหลอกตังจากอะไรนะ เอ ที เอ็ม อะไรคืออะไรอะ
พี่มองว่าผมหลอกตังค์น้องพี่เหรอ
ใช่หมายถึงน้องพี่ปะ
เปล่าครับ ผมคุยกับเพื่อนผมเฉยๆทำไมอ่ะพี่
เฟิร์นเฟิร์นแป้งแป้ง
อะไรวะ
ไม่รู้เขาว่าใครเมื่อกี้เขาบอกว่าตู้ เอ ที เอ็ม อะไรที่โง่หลอกง่ายชิบหาย
พี่คิดไปเองเปล่า
หมายถึงเฟิร์นปะ ได้ยินปะเย็นนี้เย็นนี้เขาไปไหนต่อเฟิร์น
คุยกับเพื่อน
ตอนแรกเขาบอกว่าจะไปกินข้าวกับเฟิร์น
ยกเลิกแล้วมั้งเขานัดคนชื่อพลอยไปที่ร้านอะไรด้วยอะ
พี่ไม่กินข้าวกับหนูแล้วเหรอ
คือพลอยก็พลอยก็เป็นเพื่อนผมบอกว่า
ใช่ไหมเขาว่าใช่ปะ เอาจริงๆเขาได้เขาได้ขอตังค์เฟิร์นหรือเปล่า
ใช่พี่พี่หยุดก่อนหยุดก่อนพี่พี่คิดไปเองกันหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ได้ขอค่ะ
โอ้โห
พี่มโนมโนกันไปเองหรือเปล่า
เอ ที เอ็ม คือใครคะ
เอ ที เอ็ม คือใครทำไมคือ
ใช่คือใครพูดชื่อมาคือใครพูดได้แต่ว่าถ้าว่าน้องพี่พี่ไม่โอเคไงแต่พี่อยากรู้ว่าว่าใครก่อนตอนเนี้ย
ผมพูดอะไรไม่ได้เลย ผมไม่ได้ว่าน้องพี่ผมว่าเพื่อนผมเฉยๆ
ว่าเพื่อนคนไหนคะ
ก็
ไปยืมตังค์เพื่อนเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็เพื่อนผมติดหนี้ผมแค่นั้นเอง
หลอกง่ายเนี่ยนะหลอกง่ายไม่ใช่ยืมตังค์นะคะ
ก็
อีนี่ด้วยนะ
ใช่
ที่หลอกง่าย
แล้วพี่จะมาจัดผิดอะไรผมวะเนี่ย
ไม่พี่ไม่ได้จับผิดแต่ถ้าพูดอย่างนี้กับน้องพี่พี่ไม่โอเคไง
ถ้ามาครั้งนี้เราเป็นอย่างนี้ผมไม่มาแล้วนะ
อ้าวไม่ไม่ต้องมาก็ได้พี่ไม่ได้ขอให้มาแต่ว่าอย่ามายุ่งกับน้องพี่
อะไรอ่ะ
เฟิร์นใช่หรือเปล่าพี่ถามจริงใช่เปล่า
คืออะไร
ใช่ไหมอะพี่แป้ง
เอ ที เอ็ม โดนหลอกโดนหลอกเงินหลอก
เจ๋งมาก
น้องเบสเก็บของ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 เสร็จยังจ้า ของเสร็จแล้วพี่
ข้างหน้าไม่มีแล้วนะเฟิร์น
จำไม่มีแล้วนะความเชื่อใจอ่ะข้างหน้าไม่มีแล้วนะ
ใช่ แฟนจริงป่ะ
เอาเฟิร์สมาเฉลยก่อน
ไม่จริงครับ คุณจำพี่คนนี้ไม่ได้หรอโฟคิงพี่เอกอะไม่อยากไม่อยาก
ใช่เหรอ
ผมจำหน้าใครไม่ได้เลย
แต่ไม่แปลกโฟกิงมายี่สิบคน
เออผมจำคนไม่เก่ง
โฟกิงหัวหน้าแก๊งเลยนะที่มาตีหาเรื่องพี่เอก
รอ
หัวหน้า
ผมเขินคุณผมเขิน เขาบอกว่าคุณเป็นตู้ เอ ที เอ็ม หลอกง่ายชิบหายอีโง่อะไรสักอย่างนี่เนี่ยเขาว่าคุณแรงนะ
พี่จริงจังจังเลยอ่ะ
อ้าวคุณ
แต่เฟอร์ที่แท้แล้วมีคนคุยกี่คนนะบอกไหมบอกให้โลกรู้
ไม่มี
เอาดีๆคุณสรุปมีแฟนจริงยัง
ไม่มี
พูดแต่โดนเขาหลอก
คุณผมเขิน
ครั้งนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าซีโอเราปกป้องพี่น้องเราขนาดไหน
ใช่
มีใครมาหลอกคือไม่ได้เลยทุกคนแต่คนที่โดนหลอกง่ายที่สุดไม่ใช่เฟิร์นนะ
จริง จริง
ไปก่อนละ
ไปก่อนนะคะ
ผม เบิร์ดคำซิบอลมากเลยตอนเนี้ย
ไปกับ
ทำไงดีก๊อป
ทำอย่างนี้
ก๊อปด้วยเหรอ
ทิมมี่ไทม์
ไม่ผมไม่เกี่ยวเขาให้จ้องมาผมก็ถือ
พี่เขินก๊อปอย่าเพิ่งก๊อป
ทิมมี่ไทม์
อ่ะปิดรายการให้หน่อย
เราพบกันใหม่อุ้ยเราพบกันใหม่ในรายการทิมมี่ไทม์